สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผม แฟนคลับบ้านวีพีแฟนคลับบ้าน แอล เอ็น บ้านน้องไม้บ้าน วาย บี นะครับผมฝากติดตามไปเด้อพี่น้องท้ายรถผู้ใดเอา ท้ายรถใครเอ่ย ท้ายรถใคร มาหอดแล้วมาหอดแล้วนะครับ บ้านวีพีเพิ่นมาหอดแล้วบ้าน แอล เอ็น กำลังตามมาติดๆนะครับผมตอนนี้กำลังถอยดากรถที่มาหาหนารถน้องมุกดาพารวยเราเด้นี่เดี๋ยวเราไปจอบว่าเมื่อกี้เห็นน้องมีนอนนะครับคือสิมใหญ่แท้ไปเห็นอีหยังมากไปสิพาไปเบิ่งว่า กินข้าวกันหรือยังนะครับ วีพีกินข้าวกันไปเนาะ ถอยมาเอาถอยมา ถอยมาอีกไม่เอา จอดแล้วบ่จอดแล้ว
บ่เป็นตาปลอดภัยแต่จอดหมองนี้
ฮะ
บ่เป็นตาปลอดภัย อยู่ข้างทาง
เขาไปจอดในป้ายยางกันเลยตัวลูกพี่ มีทางเขาอยู่ดิ
อืม
ไลฟ์สดอยู่ติ
อืมเอา
สวัสดีครับ อุ้ยเอาดีๆเด้อ
อุ้ยบ่มีฟิลเตอร์นั่นจ้า
มันมีฟิลเตอร์ว่าเป็นอย่าง
จ้า
มีกีฬาข่อยบ่ได้นอนตีสาว
บ่ได้นอน
หืม มี พักกันกินข้าวไป
บ่
หนูลงไปกินก๋วยเตี๋ยวปะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวข้างหน้าปะ
แล้วก็กินยา
เป็นนางไข่ตีหนึ่ง
เป็นหนาวๆพอหน่อย
พี่หนาวตัวเบิ้งอายมันเปิดแอร์นะเพียง
ก็สินะตัวเพิ่นพากันนั่นนั่งกินจะบักสามโมงเช้า
ป้าสามโมงปุดิ
ปวดพุ
แม่ล่ะเธอเขาไปนอนก้อนน้องเนาะ
นอนตัวบ่ไหว
จังไหนมานอนข้างเขา
ผู้ใดนอนไปนอนก่อนนี่นี่ไปนอนก่อนนี่ ใช้จอดศูนย์ศูนย์เจ็ด
น้อง เมื่อคืนมีคนเว้าอีหยังไงฟังก็บ่รู้
ว่าอย่าง
นี่ เบิ่งหน้าน้องค่อย ไม่อยู่เขาติ ไปมาไปถอน
สวัสดีพี่เป็นโนครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีแฟนคลับพระเอกวี่แฟนคลับน้องปามี บ้าน วี พี บ้าน แอล เอ็น บ้าน เอ บี แฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยสุขูสุคนครับ
และบ้านพักคนชรา
โอ้ย นี่เซ็กซี่แต่สูใส่ชุดนี้
นั่งรถประมาณเจ็ดนี้
จอบให้เราเด้อครับมื้อนี้มาจอบมาจอบคนบ่สวง ไปเร็วๆไอ้พาไปถอน อย่าซองใกล้หลาย สิเห็นร้อยอารยธรรม
อืม สวัสดีพี่โทโน
สวัสดีนะครับพี่น้องมาส่วนน้องมาเขียวนฤบดินทร์ไปกินข้าวได้นี่
ขอบคุณดาวห้าสิบดวงจากว่าที่ร้อยตรีหญิง
สวัสดีครับ
วรุณยุพา คุณคุณนะพี่เป็นน้อง จอดรถตรงป่ายางที่เราไม่มีแมนครับ
แม่นครับ ต่อไปก็จะเป็นเฮ้ยเราเข้าไปต่อดากโอ๊ตต่อท้ายกับพี่แบงก์ก็ได้นะนั่นหรือ
นี่ไงทางเข้าแต่ว่ามันก็สูงอยู่นะ
เออ ไม่สูงพี่แบงค์ยังลงได้เลยรถเราสูง แต่ว่าเราต้องไปกลับรถมาก่อน
เพื่อน
เอาเขาบ่
ไปจอข้างในมันก็สิบ่ต้องห่วงเพราะเขาบ่ได้
เออ เธอกับเขาไปก่อนฉันต่อดากเธอ
ไม่ได้ออกง่ายดอก ซึ่งมันสิบ่ว่าเขาติดกันทางออกซ้าย
เอาออกซากกับสิถามเขาก็ตัว
ซ้ายเจ้าเจ้า
เวลาพี่แบงค์ออกช้าเราก็รอ มันเป็นอาการตั้งใด
โอ้ย เจมส์บอลหน้าตาคือพาคือพาง่วงเนาะ
คิมบอลเบิร์ดครับพี่น้องนั่นเรือบดินกับว่าพาไปเส้นทันนะเชื่อ
โอ้ย ไปเซ็นทรัลลาดพร้าว
ก็เลยว่ามีครีมใส่ ทั้งหิวเข่าเลยเดี๋ยวนี้มูบ่พาไปกินเข่า
คิดถึงจังเลย วันนี้มีจะมีใครมาไหม วันนี้จะมีใครมาเซอร์ไพรส์ไหมครับ
อยากกินทุเรียน
เดี๋ยว
กินอยู่ โอเคครับไม่กวนน้องให้น้องพักผ่อนนะครับเรามาส่องความน่ารักของบ้าน วี พี ให้พี่น้องชมตามคำเรียกร้องของพี่น้องที่น่ารักสุขูสุคน
ไปแล้วเหรอ
จุบจุบ
เป็นไรไปแทรกครับ
ป้าขาขาวก็หนาเจมบอลอีก